สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่กทมนะครับมาจากภาษีพวกเรานั่นนะครับ ใคร แฟนคลับหน่อยครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวแวะมาเยี่ยมนะ
ห้องใหญ่ขนาดนี้เหงาไหมครับอาจารย์ครับ
เช้าก็มาอาบน้ำที่นี่ เพราะว่าเรามาเปลี่ยนที่วิ่งจากสวนลุมมาวิ่งเสาชิงช้าแทน
เดินยังหลงทางอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาได้จ้ามาเลยก็มาจ้า อยู่ไหนเนี่ย มาเลยมาเลยเอาเนี่ยฮะ เอานักตลาด ขอบคุณนะจ๊ะ
กล้อง CCTV ที่ทั้งหมดประมาณ 62,000 กว่าตัว
ไม่รวมก็ดัมมี่
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีดัมมี่แล้ว
ไม่มีดัมมี่แล้วนะ
ไม่มี
แต่ก่อนมีไหมดัมมี่
คุณผู้ชมครับ
แต่ก่อน ช่วงในการ
ตอบยากละ
เชื่อมโยงเนี่ยอาจจะมีบ้าง
อ๋อครับนี่ถ้ารถติดนะอย่าคิดถึงหน้าผมคิดถึงหน้าท่านผอ.สยศ สำนักจราจรและขนส่ง อันนี้แหละตัวที่ทำรถติดไม่ติดนะ นึกถึงหน้าท่านไว้ สรุปว่าขอออนไลน์จะเร็วขึ้นละนะ แล้วก็อาจจะต้องไปแจ้งตำรวจอยู่แต่พยายามทำออนไลน์ให้มากขึ้นแล้วก็อาจจะไม่ต้องเอาซีดีละอาจจะมีการดาวน์โหลดอะไรที่มันสะดวกขึ้นเอาไอ้ thumb drive flash drive ไปดาวน์โหลดก็ได้
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม